เราคงมีคำถามว่าทำไมการติดต่อราชการจึงเป็นเรื่องยาก ทำไมบัตรประชาชนเป็นสมาร์ทการ์ดแล้วยังต้องถ่ายเอกสาร ทำไมเราจึงต้องเตรียมเอกสารหลักฐานจำนวนมากไปติดต่อราชการ ทั้งที่ภาครัฐเป็นฝ่ายออกให้ แล้วทำไมประเทศไทยของเราจึงถูกประเทศอื่นพัฒนาแซงหน้าไปมากขึ้นทุกที ทั้งที่คนไทยก็เก่งไม่แพ้ชาติใดในโลก และนับจากนี้ความยุ่งยากและความไม่สะดวกต่างๆเหล่านี้จะหมดสิ้นไป เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของไทยและพัฒนาคุณภาพชีวิต สำนักงานกพร.ได้ผนึกกำลังร่วมกับหลายหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ริเริ่มจัดทำโครงการบูรณาการงานบริการภาครัฐให้มีประสิทธิภาพ เป็นโครงการยกระดับงานบริการภาครัฐที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง โดยมีเป้าหมายที่สำคัญได้แก่ ช่องทางบริการที่สะดวกและทันสมัย ข้อมูลต้องเข้าใจง่าย บริการเบ็ดเสร็จณจุดเดียว มีกรอบเวลาที่ชัดเจน ลดการใช้เอกสารและไม่ขอข้อมูลที่ซ้ำซ้อน ตอบสนองต่อข้อร้องเรียน พัฒนางานบริการให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง และลดความเสี่ยงของการทุจริตคอร์รัปชัน โครงการบูรณาการงานบริการภาครัฐให้มีประสิทธิภาพ หรือ Thailand Gateway เป็นโครงการที่จะทำให้งานบริการภาครัฐมีความสะดวก รวดเร็ว โปร่งใส โดยประชาชนสามารถขอรับบริการจากภาครัฐทุกอย่างได้ โดยใช้เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ตลอดทุกช่วงวัย ส่วนภาคเอกชนสามารถรับบริการทุกอย่างตั้งแต่วางแผนธุรกิจ เริ่มต้นธุรกิจ ขยายธุรกิจ ไปจนถึงเลิกกิจการ โดยใช้เลขทะเบียนนิติบุคคล สิบสาม หลัก เชื่อมโยงข้อมูลระบบงานบริการภาครัฐทั้งหมด และรับบริการผ่าน สาม ช่องทาง ทั้งระบบโทรศัพท์ ระบบออนไลน์ หรือมาติดต่อขอรับบริการแบบเบ็ดเสร็จได้ในจุดเดียว สำหรับนักท่องเที่ยวก็จะได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น จากการใช้บริการผ่านเว็บไซต์ เพื่อวางแผนการเดินทางและการท่องเที่ยว การใช้แอปพลิเคชันสมาร์ทโฟนในการเดินทางท่องเที่ยว และยังสามารถติดต่อศูนย์บริการการท่องเที่ยวที่ง่ายและสะดวกมากขึ้นผ่านหมายเลข หนึ่งหนึ่งห้าห้า นอกจากนี้ยังสามารถขอวีซ่าผ่านช่องทางออนไลน์ได้อีกด้วย ประชาชนไม่ว่าจะอยู่ที่แห่งไหน ห่างไกลเพียงใด ก็สามารถรับบริการงานภาครัฐได้อย่างง่าย ที่สำคัญประชาชนคนไทยทุกคนมีความสุขมากขึ้น มีรอยยิ้ม เมื่อมารับบริการภาครัฐ ภายใต้แนวคิด Thailand Gateway และนี่คือมิติใหม่ของบริการภาครัฐในอีก สาม ปีข้างหน้านับจากนี้สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ